เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังห้องประชุมสารนิเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีระเบียบวาระอาทิรับรองรายงานการประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิ แผนการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพระราชทานทุนโครงการทุนเรียนดีมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ซึ่งในปีนี้พระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศที่มีผลการเรียนดีและมีความสามารถทางศิลปะสูงจำนวนสิบทุน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถวายทุนการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อมูลนิธิเพิ่มเติมอีกสี่ทุนสำหรับพระราชทานแก่นิสิตที่มีความสามารถด้านศิลปะไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ถวายสื่อสำหรับใช้ในการเผยแพร่กิจกรรมของมูลนิธิ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระประสงค์ที่จะส่งเสริมสนับสนุนศิลปะและบุคลากรที่มีทักษะด้านศิลปะแขนงต่างๆเพื่อให้มีการพัฒนาและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะให้เป็นที่ประจักษ์อันจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรมจึงมีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ขึ้น ได้สนับสนุนทุนการศึกษาและให้ทุนการวิจัยสร้างองค์ความรู้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และบุคลากรที่มีความสามารถทางด้านศิลปะรวมทั้งจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆนำเสนอและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะเพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ เวลา สิบห้านาฬิกาเสด็จไปยังศูนย์การค้า ดิ เอ็ม ควอเทียร์ ทรงเปิดงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล เอ็มโพเรียม เอ็ม ควอเทียร์ Sense of Thai สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อสนองพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในการสืบสานอนุรักษ์ผ้าไทย และงานด้านศิลปะหัตถกรรม ในโครงการศูนย์ศิลปาชีพ พร้อมทั้งมุ่งพัฒนาภูมิปัญญาและคุณภาพชีวิตของชาวไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระจายรายได้สร้างความยั่งยืนให้แก่ประชาชนชาวไทย ยกระดับภาพลักษณ์ของงานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการวิดิทัศน์เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดแสดงพระราชกรณียกิจ ด้านงานศิลปาชีพ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดด้านการพัฒนา และส่งเสริมงานด้านหัตถศิลป์จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ให้คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ชุด Sense of Thai สองพันยี่สิบสาม สืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล ผลงานการออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษของห้าดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทยภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมอันเคลื่อนคล้อย หรือ Moving Culture ซึ่งเป็นแนวคิดจากเทรนด์หลักในหนังสือไทย Textile Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ที่ทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหารนำมาเป็นโจทย์ในการออกแบบเสื้อผ้า โดยใช้ผ้าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และผ้าในโครงการพัฒนางานหัตถศิลป์ชุมชน จากทั่วทั้ง สี่ ภูมิภาคในประเทศไทยประกอบด้วย นาว่าโมเดล จังหวัดนครพนม ดอนกอยโมเดล บ้านผักคำภู บ้านคำประมง จังหวัดสกลนคร บาติกโมเดล จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส จังหวัดกระบี่ ผ้าชาวเขา จังหวัดเพชรบูรณ์ และผ้าฝ้ายยกดอก จังหวัดลำพูน พร้อมเครื่องประดับอัญมณีคอลเลกชัน masterpiece จาก เจ็ด แบรนด์จิวเวลรี่ชั้นนำของไทย โดยหลังสิ้นเสร็จการแสดงแฟชั่นโชว์ จะนำเสื้อผ้าไปจัดแสดงนิทรรศการในชื่อชุดผ้าไทย ไทย Textile Trend โอกาสนี้ทรงเยี่ยมชมการออกร้านจำหน่ายสินค้าหัตถศิลป์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คัดสรรพิเศษเช่น ผ้าไหม ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าชาวไทยภูเขา ผ้าจก ผ้าแพรวา ผลิตภัณฑ์งานจักสานจากย่านลิเภาและกระจูด งานเครื่องเคลือบดินเผา ผ้าปักซอยแบบไทย ไม้แกะสลัก เรือก่อและจำลอง และผลิตภัณฑ์เกษตรจากฟาร์มตัวอย่าง สามารถเลือกซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเสด็จกลับมีพระปฏิสันถานกับดีไซเนอร์และนางแบบ พร้อมพระราชทานคำแนะนำด้านการออกแบบเสื้อผ้าแก่ดีไซเนอร์ เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากงานหัตถศิลป์ไทยด้วย